คนเกิดวันพฤหัสบดีได้ไพ่ คิงไม้เท้า 8 ดาบ 10 เหรียญ 4 เหรียญ 1 เหรียญแม่ดวงเฮงเลยครับ เรื่องของการงานครับจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำไม่ว่าคนวันพฤหัสทำการงานสิ่งใดอยู่ มีการแข่งขันสูง หรือว่าการทำอะไรที่ต้องเร่งรีบอยู่เสมอแต่ก็จะผ่านไปได้ด้วยอิทธิพลของไพ่8ดาบ เรื่องของการเงินการทองดีที่สุดในวันนี้เลยครับ มีเงินโอนมาตั้งแต่เช้ายันมืดยันค่ำหรือเกี่ยวข้องกับโชคลาภดวงดี จะมีโชคมีลาภดวงดีกับเลขรหัส ATM ให้โชคด้วยอิทธิพลของ 10 เหรียญ4 เหรียญ1 เหรียญดีมากครับ เรื่องของครอบครัวครับ ใครๆหลายคนเป็นวันหยุดในช่วงวันนี้ และก็พากันไปเที่ยวไปทานอาหารไปเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆที่ดีห้างสรรพสินค้า หรือสถานที่เกี่ยวข้องกับนะครับดูหนังฟังเพลงมีความผาสุกครอบครัวที่ดีครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณจะเป็นคนที่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี คนโสดครับมีโอกาสพบรักนะครับกับผู้ใหญ่คิงไม้เท้า แปลความหมายถึงคนอายุมากเก่งขยันจะเข้ามาในชีวิต และมีโอกาสที่จะใช่เป็นครอบครัวหรือการแต่งงานกันในทางด้านนะครับในวันข้างหน้าในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนโตกว่านะครับเก่งมีความสามารถมีฐานะการเงินการทองที่ดี และคุณก็จะรู้สึกรักและชอบ โดยเฉพาะคนที่ร้างราเลิกราเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายมานานแล้ว ช่วงนี้พบรักแน่นอน ส่วนคนโสดนะครับที่แปลความหมายว่าอายุน้อยก็จะพบกับคนที่โตกว่ารุ่นพี่ที่โรงเรียนที่มหาวิทยาลัย แต่เป็นคนมีฐานะการเงินการทองที่ดีนะครับ เรื่องของสุขภาพครับเมื่อไพ่8ดาบขึ้นมา ยังต้องระวังเกี่ยวข้องกับสายตา ดวงตา การเจ็บตาการป่วยนะครับ เกี่ยวข้องกับการเล่นโทรศัพท์มากนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของการกลางคืน สายตาฝ้าฟาง หรือผู้ใหญ่ครับที่เกี่ยวข้องกับต้อกระจก ต้อเนื้อ หรือแม้กระทั่งเบาหวานขึ้นตา เพราะฉะนั้นช่วงนี้มีโอกาสเกี่ยวข้องกับการรักษาทานยาหาหมอ หรืออย่างบอกก็คือตัดแว่นสายตานะครับ